สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูขั้นตอนการเททับหลังนะคะสำหรับงานทำรั้วกำแพงที่ใช้แผ่นพื้นนะคะในการทำรั้ว แล้วก็ตัวเสารั้วนะคะใช้เสาไอสิบห้าค่ะ ขั้นตอนก่อนที่เราจะวางประกอบแผ่นนะคะ เราก็จะเจาะตัวแผ่นสำเร็จตัวนี้นะคะ เจาะเพื่อที่จะเสียบเหล็กเส้นขนาดสามหุนค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดไม้อัดดำนะคะ วางพาดบนเหล็กเส้นสามหุนนะคะ ที่เราเสียบทะลุตัวแผ่นออกไปค่ะ สำหรับเหล็กที่เราใช้ทำคานทับหลังนะคะ จะเป็นเหล็กข้ออ้อยขนาดสี่หุนค่ะ แล้วก็จะเป็นปลอกคานขนาดสิบคูณสิบเซนติเมตรนะคะ อันนี้เราจะผูกไว้นานนะคะ ประมาณเกือบสองเดือนค่ะ กว่าที่เราจะได้เททับหลังค่ะ ก็ไปทำอย่างอื่นอยู่นะคะ ก็จะเป็นโรงจอดรถค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำทับหลังนะคะ เพื่อที่จะ เสร็จขั้นตอนการทำรั้วค่ะ วิธีการประกอบไม้แบบของเรานะคะ ไม้แบบจะเป็นไม้อัดฟิล์มดำค่ะ ที่เราตัดนะคะ ความกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ นำมาตั้งนะคะ แล้วก็จะต่อกันค่ะ ขั้นตอนการติดตั้งแผ่นนะคะ ระหว่างรอยต่อนะคะ เราก็จะใช้เศษไม้อัดนะคะ มาประกบกันค่ะ จากนั้นจะใช้น็อตสกรูนะคะสำหรับ ยิงไม้ค่ะ ในการเจาะยึดตัวแผ่น เพื่อที่จะให้แผ่นไม้อัดติดกันค่ะ จะง่ายกว่าวิธีใช้ตะปูตีนะคะ ขนาดความสูงของคานทับหลังนะคะ ยี่สิบ ค่ะ ความกว้างก็ ยี่สิบ เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ ข้อเสียของการเสียบเหล็กแบบนี้นะคะ ตัวแผ่นพื้นก็จะเป็นรูค่ะ แต่ว่าข้อดีนะคะก็คือว่าเราไม่ต้องใช้ ไม้ค้ำตุ๊กตานะคะ ไม้ ค้ำจำนวนมากค่ะ เราจะใช้เฉพาะตัวไม้แบบนะคะ ในการประกอบ สำหรับราคาของแผ่นไม้อัดฟิล์มดำนะคะ ก็จะอยู่ ประมาณแผ่นละ สี่ร้อย กว่าบาทถึง หกร้อย บาทค่ะ อันนี้การใช้งานของเรานะคะ เราก็ใช้งานมาหลายงานนะคะสำหรับงานตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามีการเข้าแบบหลายจุดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเททับหลังนะคะ เราก็เลยซอยไม้อัดนะคะ ให้เหลือ ความกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนแผ่นด้านล่างนะคะ ก็จะกว้าง สิบ เซนติเมตรค่ะ ตัวแผ่นรอง ใต้คานแบบนี้นะคะ เมื่อประกอบแบบทับหลังแน่นหนาเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการเทปูนค่ะ ปูนที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นปูนสำหรับงานโครงสร้างค่ะ เราจะใช้วิธีการผสมแล้วก็เทมือแบบนี้ค่ะ หลังจากเทเสร็จนะคะ เราก็จะเก็บแบบค่ะ แล้วก็จะทำต่อไปอีกนะคะ เรื่อยๆค่ะ ความยาวของรั้วตรงนี้นะคะ ความยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ เมตรค่ะ เมื่อเราประกอบเสร็จนะคะ เราก็จะไล่เท เมื่อเทเสร็จจนจบ ทุกขั้นตอนแล้วนะคะ เราก็จะ มาถึงขั้นตอนการจับเสียมแล้วก็จะไล่ฉาบนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการทำรั้วค่ะ ส่วนวิธีขั้นตอนการทำรั้วตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนๆของแม่น้องซันได้ค่ะ สำหรับคลิปขั้นตอนการเททับหลังรั้วก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
แค่นี้ก่อนนะ ฮะแค่นี้ก่อน เอาได้ไหม